ไปดูทะเลกัน
ทะเลทะเล อ้าวคนเดินอยู่นะครับ
อ้าว
นู่นก็เขาของนู้นกัน
โอ้ยร้อนน่ะ
นี่ ล่มหน่อย วางตก
หอยเดินดุกดิกอยู่นะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ปูด้วย
นะ
นั่นหอยเดินอยู่นะ
อืม
มีปูด้วยไปไหนแล้ว ปูเดินดุกดิกดุกดิกอยู่ใช่
มีปูด้วยเหรอ
มีหอยเล็กๆไปนะ
อันนี้ที่ไหน
สะพานหิน
สะพานหินใช่ไหมอันนี้อ๊าม
ที่ศาลเจ้า อ๊ามสะพานหินเขาเรียก
อ๊ามสะพานหิน ไป
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตาวิพาไปชมบรรยากาศตาม
คนมา ตัวนี้เป็นวัตถุประสงค์ในการสร้างศาลเจ้านี้นะครับ สิงโตสิงโตนะครับข้างในเดี๋ยวไปดูข้างในกัน อันนี้คือแปดเซียนนะครับรูปปั้นแปดเซียนก็จะมีชื่ออยู่ด้านล่างของท่านอยู่ครับ โอเคก็เรียงไปเลยครับ มีรูปปั้นแปดเซียนด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับ โอเคอันนี้คือประวัติรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่คือรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะครับสวยงามมากเลย อยู่ข้างด้านข้างศาลเจ้านะครับ แค่อยู่ในภายในบริเวณศาลเจ้าเนี่ยแหละครับแต่อยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมด้านข้างนะครับก็มีพระสังฆจายนะครับ รูปปั้นองค์สีขาวสวยงามนะครับ ประลองไป ประลองวิชากันวัยรุ่นประลองวิชา อันนี้เป็นโซนของกินนะครับ โซนของกิน มีการขายของกินเยอะแยะนะครับ ขายไปยานยาวนู้นติดทะเลเนี่ยนะครับ